สวัสดีครับ วันนี้เกาเหลาไอที ไอทีไม่กินเส้นจะพาคุณไปรู้จักเทคโนโลยีใหม่ๆ เดี๋ยวติดตามมาในช่วงไทยทันเทค สำหรับไทยทันเทควันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง iPhone 6 iPhone 6 เพิ่งเปิดตัวไม่นานมานี้แม่แป๊บเดียวมีดราม่าออกมาทันทีแล้ว วางขายเท่านั้นแหละก็ได้เรื่องเลย เนื่องจากว่ามันเป็น iPhone เมื่อคนได้ iPhone ไปก็ทดลองทำทุกอย่างต่างๆนานากับมัน และเจ้าตัวปัญหานี้เขาได้ชื่อกันเรียบร้อยแล้ว ชื่อว่า bendgate bend ที่แปลว่าโค้งงอหักงอนั่นเอง ปัญหานี้ก็คือปัญหากับเจ้า iPhone 6 Plus มีปัญหา body มันโค้งงอ งอเกิดขึ้นจากอะไรก็จากการที่ใช้โทรศัพท์ธรรมดานี่แหละ คนที่มีปัญหาเขาบอกว่าเพียงแค่เอา iPhone 6 Plus เนื่องจากจอมันใหญ่ถึง 5.5 นิ้วเครื่องใหญ่มโหฬารยังไม่มีนะ ยังไปจับเล่นแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เป็นของตัวเอง เอาเป็นว่าด้วยความเครื่องมันใหญ่เมื่อใส่เข้าไปในกระเป๋ากางเกงแล้วเนี่ยใส่กระเป๋าหน้ากระเป๋าหลังมันก็ใหญ่ใช่ไหมนั่งลงไปเท่านั้นแหละ โอ้โห grab หักเลยไม่ใช่ใส่กระเป๋าหลังนี่อย่านั่งทับนะ อะไรก็ไม่รอดนะ มือถือไหนก็มีโอกาสบึ้มทั้งนั้น แต่ปัญหานี้เขาบอกว่าเพียงแค่ใส่กระเป๋าข้างหน้าเท่านั้นเอง เราขึ้นไปขับรถ ขับถึงที่ลงมายกโทรศัพท์มาเฮ้ยโทรศัพท์งอ งอได้ยังไงทำไมมันงอง่ายขนาดนั้น มันเป็นเหล็กไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่กระดาษแม่ทีนี้ล่ะก็เลยเป็นข่าวยกใหญ่ไปทั่วเลย มีคนโพสต์ภาพ iPhone 6 Plus งอกันเต็มไปหมด ทีนี้สาวกก็เอากันใหญ่เลย มันงอได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ อีกฝั่งนึงก็บอกโอ้โหมันงอของมันห่วยมันแย่ดราม่าตีกันสองฝั่งอิชอิชโยนกันใหญ่ทั่วเว็บไซต์ แล้วก็แน่นอนหลายเว็บก็เริ่มออกมาทำการงอเครื่องให้ดูเลยทีเดียว อย่างเว็บต่างประเทศเนี่ยทำคลิปงอเครื่อง Unbox Therapy เนี่ยเขาทำคลิปงอ iPhone มาเขาก็งอให้ดูเลยนะว่าเนี่ยเอามือจับเครื่องแล้วก็งอ งอมันงอได้จริงๆ ทีนี้โพสต์กันทั่วออนไลน์ใครแชร์กันใหญ่เลยโอ้โหนี่เห็นไหมมันงอ คนที่จะซื้อ iPhone 6 Plus ก็กลัวเอ้ยซื้อมามันจะงอหรือเปล่าจะทำไงดีโอ้โหเป็นประเด็นถามกันทั่วเลย ปรากฏสุดท้ายก็มีสายสืบแหมแน่นอนเหมือนสายสืบพันทิปบ้านเราเลยแหละ ต่างประเทศเขาก็มีเช่นกันเป็น Reddit นั่นเองแหมเป็นระดับโลกเลยทีเดียว เขาก็วิเคราะห์เจ้าตัวคลิปอันเนี้ยที่เขาไปงอเนี่ยว่าคลิปนี้มันมีจุดผิดปกติอะไรมาแล้วด้วยสายตาเฉียบคมเฉียบแหลมเขาก็เห็นว่าเวลาบนมือถือเนี่ยมันกระโดดข้ามไปข้ามมามันย้อนเวลาได้ยังไงเอ๊ะเวลาตอนที่งอเสร็จแล้วมันเป็นก่อนที่งอเอ้ยงงโอ้โหทีนี้ดราม่ากันเข้าไปอีกสิแล้วตกลงเนี่ยเขาหลอกกันหรือเปล่าทำเป็นประเด็นเป็นข่าวว่ามันงอได้จริงหรือเปล่าแต่ก็ไม่ต้องกลัวเพราะล่าสุดอย่าง Consumer Report เป็นหน่วยงานที่เขาคอยรีวิวสินค้าสิ่งของไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมรถยนต์อะไรก็แล้วแต่จิปาถางตานาทั่วไปหมดเลยเห็นว่าประเด็นนี้สำคัญมากเข้ามากระโดดจับเลยนี่ทำยังไงเอาอุปกรณ์ล่าสุดที่เขาใช้สำหรับการเทสแรงกดดันวัดแรงได้ว่าใช้แรงเท่าใดกดดันอะไรเอามือถือมาทดสอบเพียบเลยทั้ง iphone 6 plus iphone 6 ไม่ว่าจะเป็น HTC Samsung ทุกอย่างเลยเอามาใส่แล้วก็ใช้แรงกดดูว่าต้องใช้แรงกดปริมาณมากเท่าไหร่ โทรศัพท์มือถือถึงจะงอแม่เขาก็วัดกันไปวัดกันมาเนี่ย iphone 6 plus เนี่ยมันอ่อนแอกว่า iPhone 5 ก็จริงหรืออ่อนแอกว่ามือถือยี่ห้ออื่นก็จริงแต่ว่าถึงจะอ่อนแอแต่ก็ไม่ได้อ่อนขนาดนั้นเพราะเขามาเทียบกันเป็นเหมือนการหักดินสอ4อันพร้อมๆกันโหคนหักเขาหักยังหักไม่ไหวเลยบอกว่าหักได้แค่3อันเองอย่างนี้ iPhone คุณจะงอได้ยังไงเอาสิทางนี้ไปแล้ว Unbox Therapy เลยบอกว่าออกคลิปออกมาสู้คลิปนี้บอกว่าไม่ตัดต่อแล้วแหมมาว่าเราหาว่าเรามีตุกติกเวลาเหรอไม่ต้องกลัวทำคลิปใหม่ไปซื้อ iPhone ใหม่ล่าสุดออกมาแล้วไปในสถานที่สาธารณะมีพยานยืนอยู่เต็มที่เลยแล้วก็เอาเจ้า iPhone เนี้ยมางอให้ดูกันสดๆร้อนๆงอป้าบงอเลยทีนี้ล่ะชัดเจนไหมไม่ต้องดูเวลาแล้วเพราะว่าเป็นคลิปถ่ายยาวไม่มีตัดจะทำยังไงทีนี้งงกันเลยตกลงมันยังไงกันแน่มีทั้งสองฝั่งเลย iPhone ออกใหม่ทีไรเป็นข่าวทุกทีรู้ไหมว่าตั้งแต่ iPhone รุ่นไหนรุ่นไหนย้อนกลับไป iPhone Body iPhone 5 iPhone 5 ก็มีเหมือนกันที่เขาเรียกว่า Scuff Gate คือเป็นรอยโอ้โหสีดำใครรู้เลยเป็นรอยลอกถลอกเน่าหมดเป็นเรื่องเลยทีเดียวจากสีดำที่ Apple เรียกว่า Slate ก็เลยตัวถัดไปเปลี่ยนเป็นสีที่เรียกว่า Space Gray จนมาถึงปัจจุบันนี่เองเพราะว่ารุ่นนั้นเนี่ยมันลอกง่ายแม่ย้อนกลับไปกว่านั้นอีก โดดกลับไป iPhone 4S iPhone 4S เปิดตัวสีขาว สีขาวก็มีปัญหาเลยเรียกว่า Yellow Gate คือมันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองมันเหลืองง่ายหรือเปล่ามีปัญหาสีเหลืองโอ้โหปวดหัวกันอีกปรากฏว่าสุดท้ายแล้วมันเหลืองหรือไม่เหลืองก็ไม่รู้ใช้ไปบางคนบอกเหลืองบางคนบอกไม่เหลืองอ้าวว่ากันไปย้อนกลับอีกรุ่นหนึ่ง iPhone 4 อันนี้ Antenna Gate คือปัญหาในส่วนของเรื่องเสาอากาศ เสาอากาศมันนั้นเวลาคุณจับมือถือในรูปแบบผิดวิธี มือคุณจะไปแตะเสาอากาศ 2 อันพร้อมๆกันทำให้มัน short circuit แล้วสัญญาณมันก็ร่วงตกแหมเขาเลยบอกว่าต้องจับมือถือดีๆนะจับแบบนี้นะอะไรอย่างนี้ย้อนกันไปย้อนมาย้อนกลับไปอีกไหมย้อนกลับอีก 3GS ก็มีปัญหาเหมือนกันปัญหาคือ body 3GS สีขาวนั้นก็มีปัญหาว่าสีมันเปลี่ยนโอ้โหย้อนกลับไปอีกไหมย้อนกลับอีก 3G iPhone 3G ย้อนกลับไปมีปัญหา body มันแตกเพราะว่าก่อนหน้านั้นใช้อลูมิเนียม iPhone 3 ใช้พลาสติกโอ้โหดราม่าเยอะเหลือเกินที่จะไม่มีดราม่าก็รุ่นแรกนี่แหละดราม่าไม่ค่อยมี หรือเพราะมันเป็นรุ่นแรกยังไม่ค่อยดังนะแหมถ้าเป็นรุ่นหลังๆมานี่ทุกรุ่นเลยนะยังไม่มีรุ่นไหนไม่มีดราม่าเลยเปิดตัวซื้อกันปั๊บก็มีดราม่าทุกรุ่นแหมหรือว่าเป็นเพราะมันเป็น iPhone ข่าวอะไรเนี่ยมันก็ขายได้ดังนั้นมีแล้วต้องสร้างออกมาก่อนเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ากลับไปขุดค้นมาในเว็บแคนาดา เมื่อตั้งแต่สมัย iPhone 5 ออกเขาก็พยายามบอกว่า iPhone 5 เนี่ยมันงอได้เป็นข่าวเหมือนกันเป็นข่าวตั้งแต่สมัย iPhone 5 ออกเลย2 ปีที่แล้วนานมาก แต่แล้วก็มีเว็บเขียนว่า มันไม่มีใครเอาไปทำข่าวต่อไม่มีใครสนใจมันก็เลยอยู่แค่นั้นเป็นเรื่องข่าว iPhone 5 งอตั้งแต่สมัย2 ปีที่แล้วแน่แสดงว่า ปัญหาพวกนี้มันใช่ปัญหาจริงหรือเปล่าหรือว่าคนจะหาเรื่องแล้วก็ทำข่าวกันไปเรื่อย ก็ดีนะทำให้เรามีข่าวมาเล่ากันทุกอาทิตย์เลย ไม่ธรรมดาทีเดียวส่วนใครจะลองซื้อมางอดูก็ไม่ว่าถ่ายคลิปส่งมาให้ดูด้วยทางเราคงไม่กล้าเพราะว่าราคาแพงเหลือเกิน6 Plus แพงขึ้นไปอีกกว่า6อีกโอ้โห หรือใครจะซื้อถ่ายมาได้ก็ดีแล้วเดี๋ยวเอามางอให้ดูนะอ้าวปัญหาเยอะเหลือเกิน iPhone 6 ไปดูช่วงต่อไปดีกว่ากับช่วงแกดเจ็ตเด็ดมัววันนี้มีเส้นมีสายมารีวิวให้ดูจะเป็นเส้นอะไรติดตามชมช่วงต่อไป สำหรับช่วงแกดเจ็ตเด็ดมากวันนี้มีแกดเจ็ตสำหรับกล้องดิจิตอลของคุณมาให้ดูกันแม่จะเป็นอะไรนี่ต้องติดตามกับเจ้าตัวนี้ Peak Design Leash เป็นสายคาดสำหรับใส่กล้องนั่นเองเดี๋ยวมันเป็นยังไงติดตามดูใช้งานง่ายราคาทั่วไปมากเลย น่ารักเลยนะกล่องอะเล็กเชียร์สายมันเล็กไงพกสะดวก สำหรับ Peak Design รุ่นนี้ชื่อว่า Leash Leash ก็เป็นเหมือนสายเอาไว้จูงหมานั่นเอง แต่อันนี้ไม่ใช่เอาไว้จูงหมานะ อันนี้เนี่ยเอาไว้คล้องกล้องนั่นเอง กล่องน่ารักทีเดียวเปิดมาก็มีของ แต่ของไม่ได้อยู่ในนี้แล้ว เพราะว่าของมันออกมาอยู่นี่ <laughs> เอามาเรียบร้อยแล้วมาให้ดู 2 รุ่นเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น cuff เป็นใส่ข้อมือ นะจะสั้นนิดเดียวแล้วก็โค้งงอใส่ข้อมือได้ รุ่นนี้เป็นรุ่นยาว เป็นรุ่น leash นะฮะเอาไว้สวมคล้องคอคล้องสะพายไหล่นั่นเอง เดี๋ยวไปดูมันทำอะไรได้บ้าง เจ้าตัวนี้นั้นมันเริ่มจากสิ่งที่อยู่บนกล้องดิจิตอลเลยก็คือตัวที่ผูกติดเอาไว้นั่นเองแหมกล้องบนกล้องดิจิตอลจะมีตัวเมาส์ที่เอาไว้ผูกกับกล้องนั่นเองที่สามารถถอดติดได้ ตัวนี้ทนทานแข็งแรงทำจากพลาสติกระดับพิเศษนะ แล้วก็สายเนี่ยก็เป็นคุณภาพแบบพิเศษเลยทีเดียวขาดยากนะ กล้องคุณจะใหญ่หนักขนาดไหนมันรับน้ำหนักได้แน่นอน อันนี้เอามาโชว์ให้ดูเป็นกล้องตัวเล็กนิดนึงนะสำหรับตัวนี้นั้นใช้งานเนี่ยไม่ยาก มันจะมีตัวล็อกที่สายซึ่งผลิตจากคุณภาพแบบอุปกรณ์สุดยอดเลยเหมือนเป็นพลาสติกพิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งข้างในมีเหล็กด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยวิธีการใช้งานไม่ยากเริ่มจากการที่คุณเอาเจ้าตัวดุมกลมๆเนี่ยไปล็อกใส่ เมื่อคุณล็อกใส่เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะดังแกลบนิดนึงนี่แสดงว่าเข้าล็อกเรียบร้อยแล้วพอล็อกแล้วเนี่ยมันจะออกมาไม่ได้เลยทีเดียว แม้คุณจะไปเผลอกดมันก็จะออกไม่ได้ มันยังไงมันก็จะออกไม่ได้เด็ดขาดเลย นอกจากว่าคุณจะกดแล้วก็พยายามดันมันออกมาต้องใช้แรงสูงพอสมควรเลยดังนั้น ถ้าคุณไปพลาดเผลอกดเนี่ยมันก็ไม่หลุดอย่างแน่นอน และเมื่อคุณใส่แบบปกตินะ ใส่สองข้าง basic ธรรมดา มันทำได้หลายอย่าง แต่นี่คือ basic ใส่สองด้านเข้าไป ดึงแปะให้มันดังแปะชัวร์เนี่ยก็จะได้สายมันแล้วแบบนี้ คุณก็จะสามารถคล้องคอได้ทันที ความยาวเนี่ยสามารถยืดหดได้ เจ้าตัวการยืดหดนี้เนี่ยนะ มันสามารถยืดได้ตั้งแต่ 84 เซนจนถึง 152 เซนติเมตรขึ้นกับความยาวความใหญ่ของตัวคุณ ถ้าคุณตัวใหญ่มากต้องคล้องกว้างมากอ้วนไง ก็ขยายได้ ถ้าตัวเล็กตัวเตี้ยไม่ต้องกลัว 84 เซนสั้นกระติบเดียวเลยถือคอคอย่างนี้เลยแม่นะคุณจะสะพายแบบนี้หรือจะสะพายแบบนี้ก็ได้นะ ได้ทั้งสองอย่างสำหรับส่วนสายนั้นทำจากวัสดุเหมือนกับ seat belt ในรถของคุณเลย ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะน่ารำคาญระคายเคือง ไปติดเหนียวอยู่ที่ไหนอยู่ที่คอนี่ไม่ต้องกลัว เส้นเล็กก็ไม่ต้องกลัวว่าจะรั้งเยอะการที่มันรั้งคอคุณมากน้อยไม่ได้อยู่ที่ขนาดของเส้น แต่มันอยู่ที่น้ำหนักนั่นเองน้ำหนักอุปกรณ์ที่คุณคล้อง ตัวนี้ไม่ต้องห่วงอันนี้ปรับแบบสั้นที่สุดเลยแน่ใช้ได้ง่ายดายโค้งแบบนี้เล็กๆเล็กน้อย นอกจากจะเป็นการต่อสายแบบธรรมดาแล้วยังมีต่อสายได้แบบพิเศษด้วยแบบสายสลิงที่เขาฮิตใช้กันเจ้าตัวสายนี้สามารถแปลงร่างมาใช้แบบสายสลิงได้ด้วยเช่นกันอย่างยกตัวอย่างว่าคุณ เลื่อนสายด้านนี้ด้านนี้มาด้านนี้ใช่ไหม แล้วคุณก็ สามารถที่จะดึงเดี๋ยวนะเราสะพายข้ามไปก่อน สามารถที่จะกดตัวด้านนี้ แล้วก็มาติดกับด้านนี้ได้ ทำให้คุณสามารถใช้เป็นสายสลิงได้ในทันทีเลยห้อยกล้องแบบสลิงนั่นเอง เวลาที่คุณจะยกกล้องออกมาใช้งานอย่างรวดเร็วก็สามารถดึงขึ้นมาใช้งานได้อย่างรวดเร็ว ปกติแล้วเนี่ยเวลาสลิงเนี่ยคุณจะติดเจ้าตัวเมาส์เนี่ยไว้กับด้านล่างติดไว้กับ plate เอาเป็นว่าถ้าคุณใช้กล้องตัวใหญ่ก็สามารถใช้ตัวนี้ที่เขาให้มาพิเศษต่างหากอีกแหมซื้อ leash มาให้มา4อันก็มาติดข้างล่างไว้ด้วยเมื่อคุณติดข้างล่างแล้วเอาตัวนี้เป็นล็อกไว้กับเจ้าตัวข้างล่างก็จะสามารถใช้กล้องดิจิตอลของคุณเป็นลักษณะแบบสลิงได้ทันทีนะอันนี้สมมุติว่าเราติดแล้วอันนี้ก็เป็นด้านล่างแล้วกัน นี่เราติดด้านล่างด้านนี้นะเราเวลาเรานั่นเราก็ห้อยไว้ตรงนี้ได้ สามารถที่จะดึงขึ้นมาแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยนะฮะดึงขึ้นมาถ่ายรูปได้เลย ดึงขึ้นมาถ่ายรูปได้เลยเป็นแบบสลิงเลยสายเดียวใช้ได้2แบบในตัวไม่ต้องเป็นแบบสายสลิงธรรมดาแหมไม่ธรรมดาทีเดียวหน้าตาใช้งานง่ายด้วยเนี่ยตรงสายนี้ก็ปรับได้ไม่ยากหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณกลัวว่าสลิงแบบนี้แล้วมันจะรับน้ำหนักเยอะเกินไปนะคุณก็สามารถที่จะปรับมันได้ ปรับสายปรับให้มันสั้นลงยืดขึ้นได้หมดเลยตัวใหญ่ไงตัวสั้น การทำให้มันสั้นที่สุดแล้วเนี่ยคุณอาจจะป้องกันมันไม่ให้มันหล่นได้สมมุติว่าคุณมีสายคล้องกระเป๋าหรืออะไรก็แล้วแต่ก็สามารถเอามาคล้องได้อย่างสมมติถ้าคุณอยากคล้องบนเข็มขัด เฮ้คล้องเข็มขัดแล้วก็ติดสายเข้าไป ก็สามารถทำได้ ทำให้มันไม่หล่นลงไปไหนนี่อันนี้ก็ ท่านี้ทำทำไมเนี่ยทำของอะไรเอาไปถ่ายอะไรอยู่ข้างล่าง อันนี้บางทีเนี่ยบางคนเขาติดกล้องไว้กับอุปกรณ์อะไรต่างๆนะแล้วตัวนี้เป็นตัวกันเผื่อว่ามันหลุดออกมาก็จะได้มีตัวห้อยอยู่หรือว่าถ้าคุณถ่ายวิดีโอบางคนขาถ่ายวิดีโอเขาจะรู้เลยว่ามันมีตัวอะไรรั้งเอาไว้เนี่ยมันทำให้วิดีโอมันนิ่งขึ้นได้นะโดยไม่มีขาตั้งกล้องก็ผูกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็ดึงรั้งเอาไว้แม่ถ่ายวิดีโอได้ แน่นตึงโอ้โหเข็มขัดหลุดไปเลยพรวดนะฮะอันนี้ไม่ธรรมดาท่าเยอะได้เลยทีเดียว เราดู leash ไปแล้วมาดูอีกตัวหนึ่งอีกรุ่นชื่อว่า cuff นั่นเอง cuff ตัวนี้ไม่ใช่ที่ล็อกข้อกุญแจมือนะแต่เป็นตัวสายสั้นเอาไว้ใส่ข้อมือนั่นเองใส่ไว้ในข้อมือแล้วก็ให้มันรัดข้อมือคุณให้เรียบร้อยหลังจากนั้นคุณก็เอามาเสียบกับกล้องอย่างนี้ชวบปั๊บ เสียบเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็สามารถถ่ายกล้องได้เลยถ่ายไปถ่ายมาเอ้ยต้องใช้มือทำอย่างอื่นปล่อยไม่เป็นไรไม่หล่นโอ้โห อยู่ในข้อมือคุณนั่นเองใช้ง่ายๆนี้สบายๆเลยถ้าคุณอยากถือกล้องด้วยมือเดียวนะก็ใช้งานแบบนี้ได้เลยสวิตช์เข้ามา สบายของอย่างนี้ได้เลยไม่มีหลุดไปไหนเนี่ยไม่กลัวเลยเนี่ยโอ้โหเจ้าตัวนี้ใช้งานง่ายเมื่อเก็บแล้วสมมุติว่าคุณเก็บต้องการเก็บกล้องเข้าไปในกระเป๋าใส่กล้องไว้ในกระเป๋าเรียบร้อยเนี่ยเจ้าตัวข้อมือตัวนี้เนี่ยสามารถพันกลับมาแล้วก็ ติดล็อกของตัวมันเองได้ด้วยสามารถพันกลับมา ใส่ร่องตัวมันเองใส่ไว้ในข้อมือไม่ต้องกลัว อันนี้ดึงให้มันสบายหน่อย เป็นเหมือนกำไลข้อมือเลยไม่ต้องไปอยู่ที่ไหนกล้องก็เก็บใส่กระเป๋าไม่ต้องเอาสายเนี่ยพันกล้องลุกลักลงลังไว้กล้อง Peak Design เนี่ยต้นกำเนิดมาจาก Kickstarter นั่นเองเขาก็เปิดตัวใน Kickstarter ร่วมระดมทุนจนตอนนี้เป็นบริษัทใหญ่แล้วมีคนขายโอ้โหมากมายรุ่นของอย่างอื่นออกมาอีกเยอะเลยทีเดียวแล้วตอนนี้เนี่ยประเทศไทยก็มีตัวแทนจำหน่ายแล้วราคาตัวนี้สำหรับ cuff เมืองไทยขายอยู่ที่800 บาทแพงกว่าต่างประเทศเล็กน้อยแหมค่าขนส่งนำเข้านะ Peak Design ตัวนี้ชื่อว่า Leash ขายอยู่ 1,400 บาทลองไปดูกันเขาบอกขายดีมากของเกลี้ยงอ่ะต้องรอของเข้ามาดีๆนะเนี่ยโชคดีได้เข้ามาเนี่ยซื้อมาเขาไม่ได้ให้แหมถ้าให้ก็จะดีมากเลยเดี๋ยวช่วงหน้าไปติดตามกับช่วงอวดแอปจะเป็นแอปอะไรต้องติดตามดูไม่นานรอนิดเดียว สำหรับช่วงอวดแอปวันนี้ แอปที่จะนำมาอวดจะช่วยให้คุณแต่งบ้านได้อย่างสวยงาม อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์มันเก่าเกินไป อยากจะโละทำใหม่ หรือใครที่สร้างบ้านใหม่ซื้อคอนโดใหม่อะไรก็แล้วแต่ใช้แอปนี้ที่ชื่อว่า Houzz HOUZZ โอ้โห ชื่อ Houzz ธรรมดาก็ไม่ได้ จะต้องสะกดแปลกประหลาด เจ้าแอปตัวนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งบน iOS แล้วก็ Android ที่สำคัญมันฟรี ใช้งานได้ฟรีเลย เวลาคุณเล่นแอปเนี่ยนะ เปิดเข้าไปในหน้าแอปแล้วเนี่ย มันมีให้เลือกด้วยนะว่า เอ๊ะ รูปนี้สวยงามนะ มันมีแท็กป้ายราคา โอ้โห กดเข้าไปแล้วก็มีดูด้วยว่าใครที่ไหนขาย เข้าไปดูได้ว่ามันราคาเท่าไหร่ มีขายที่ไหน มันเป็นอะไร เรียกว่ายี่ห้ออะไร เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าคุณชอบใจรูปไหนหรือว่าดีไซน์แบบไหน ก็สามารถที่จะกด bookmark เป็นกดไลค์เก็บเอาไว้ได้ด้วย หรือยิ่งไปกว่านั้น แม้แต่คุณถ้าไม่ได้ต้องการไอเดียจากใครที่ไหน จะสามารถมีไอเดียเอง อยากบ่งบอกโลกให้รู้ว่า เรามีไอเดียในการแต่งบ้าน ก็สามารถที่จะโพสต์รูปบ้านที่คุณแต่ง โพสต์ใส่เข้าไปทำเป็นโพสต์สวยงาม คนอื่นก็สามารถมาตามดูได้อีกด้วย สำหรับวันนี้จบลงแล้ว อย่าลืมติดตามรายการเกาเหลาไอทีได้ใหม่ กับผมบอม @mobilebomb นะ ไปตาม Twitter เลยทีเดียว แล้วก็ไปกดไลค์กันหน่อยใน Facebook ปั๊ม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 ที่ Facebook search คำว่าเกาเหลาไอทีแล้วเขาไปกดไลค์นิดนึง คุยกันกับพิธีกรก็ได้นะ ไม่มีปัญหาสำหรับใครที่อยากดูตอนเก่าๆ ย้อนยุคนิดนึง ดูย้อนหลังบน YouTube search คำว่าเกาเหลาไอทีขึ้นมาเป็นช่องเกาเหลาไอทีแล้วไปกดติดตามด้วยเลย เพราะว่าเวลามีวิดีโอใหม่ จะได้รู้มันส่งบอกออกมา ปิ้งมีวิดีโอใหม่แล้ว ออกตอนใหม่จะได้ไปดูกัน แล้วก็อาทิตย์หน้าวันพุธ 11 โมงเช้าที่นี่ NationTV เหมือนเดิม ติดตามได้เกาเหลาไอที